Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะ วันนี้หนูจะมาสอนเพื่อนๆทำลูกแก้วกินได้นะคะ
ลูกแก้วกินได้เหรอลูกแก้วน้ำแข็งกินได้อ่ะมันจะมีนะมีขั้นตอนยังไงนะคะอุปกรณ์อะไร
ไปดูกันเลยค่ะ
ติดตามกันนะคะ
ไปดูกันเลย
ส่วนอุปกรณ์การทำนะคะ ก็จะมีเป็นลูกโป่งนะคะ คืออุปกรณ์หลัก แล้วก็จะมี
อ๋อ
น้
น้ำกินนะคะ น้ำดื่ม แล้วก็ตู้เย็นมีแค่นี้เนี่ย
แค่นี้เหรอคะง่ายจังเลยแล้วลูกโป่งมันจะสะอาดเหรอคะ
ใช่ เราก็ต้องล้างก่อนสิคะป๊า
ำล้างก่อน
อ๋อทำความสะอาดก่อนนะคะอ่ะไปเริ่มทำความสะอาดลูกโป่งกัน
ป๊า ใช่
นี่แม่แนะนำนิดนึงเวลาล้างไม่ใช่ว่าเปิดน้ำลงไปอย่างนี้นะคือมันหดเล็กมากน้ำมันไม่ถ่ายเทเพราะฉะนั้นควรปริ้นกลับออกมาแล้วก็ล้าง
เลย อ๋อหมายถึงว่าให้พลิกด้านในออกมาข้างนอกเหมือนกางเกงในหมาม่าตอนไม่ได้ซัก
กลับด้านในนอกใช่ค่ะ <laughs> ไปเวลาใส่ซ้ำ2 วันบ้า
เบบี้เกนจะกินกับเขาเหรอเบบี้เกนนี่เหนียงเยอะมากอ่ะมาตามไปดูค่ะ
ป๊าป๊า ได้
นะคะอันนี้ก็เป็น
เปิดน้ำเบาๆหน่อยค่ะเปิดน้ำเบาๆ
ลูกโป่งที่หาซื้อได้ตามทั่วไปนะ
ใช่ค่ะแล้วก็
อันนี้ก็คือต้องพับด้านนอกออกด้านในด้านในออกด้านนอกหรืออย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เปิดน้ำใส่เข้าไปก่อน
ใส่เข้าไปก่อนเยอะๆอย่างนี้เหรอรอบแรก
เขย่าเขย่าเขย่า
อ๋อ อันนี้นะคะน้องเกดก็พลิกเอาด้านในออกมาด้านนอกเรียบร้อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยอย่าง ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องล้างอีกทีนะคือมันเป็นของเอาเข้าปากดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้องให้ความใส่ใจเรื่องความสะอาดมันนิดหนึ่ง
แล้วป๊าป๊าแต่ว่า ใช่ใช่ป๊าป๊าแต่ว่าจริงๆควร พลิกกลับไปด้วยนะเพราะว่าอย่างเงี้ย
อ๋อหัวมันด้วยเนาะ
อืม
อ่ะต้องล้างกันเยอะๆแล้วกันนะล้างกันให้ดีก่อน เด็กๆคนไหนที่ดูอยู่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูให้อีกทีนึงนะคะเพราะอันนี้เป็นของที่แบบจะต้องเข้าปากดังนั้นแนะนำอย่าทำเองถ้าทีเดียวนะคะอันนี้น้องเกดเขาโตแล้วตอนต่อไป ยังไงคะ
เราก็จะต้อง เอาน้ำที่ดื่มได้นะไก
อ๋ออันนี้เป็นน้ำกรอง
ใครเขาทำอย่างนั้นปิดไป
หยุดหยุด
นะคะ
ก่อน
หยุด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 
ปิด
น้ำกรองนะคะ
นี่วิธีทำให้
ต้องเอาคุมไปก่อนนะ
ก็อันนี้ถ้าใครไม่มีแบบบ้านเรานะคะก็แนะนำให้ซื้อกลวยหรืออะไรแล้วกรอกน้ำดื่มที่
กลับด้วย สะอาด
ทานได้นะดื่มได้นะคะอย่าเอาน้ำประปาอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้ เป็นหัวน้ำกรองของที่บ้านนะคะพอยังพอยัง
นะคะเพราะว่า
พอ
อันนี้เนี่ยมันจะใช้กินจริงๆนะคะดังนั้นต้องสะอาดนิดนึงอันนี้เป็นหัวแบบน้ำกรองนะเครื่องทำน้ำกรองนะคะของบ้านพ่ออินแม่แอนนี่จะเป็นน้องบ้านน้องเกดเนี่ยจะเป็นแบบ
วิธีทำกรอง
RO นะฮะ
หลุด
โอเคอ่ะ ใส่เข้าไปเปิดน้ำเข้าไป
เสร็จแล้วก็ ผัดน้ำเข้าไป
ต้องเยอะไหมคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกแก้วจะเอาเล็กเอาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าอันเล็กหน่อยก็จะให้ ก็แข็งไวหน่อย
โอเค
แต่เราก็จะทำอันประมาณ อ่ะคิดว่าประมาณนี้นะคะ
ปิดน้ำด้วยค่ะ โอเคหันมาโชว์หน่อย
อ่ะ
นี่
ประมาณไหนคะอ๋อ โอเคต้องมัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
มัดด้วยแต่ครั้งที่แล้วหนูเอาหนังยางมามัดเพราะหนูมัดไม่ไหว
มัดปากมันนิดนึงนะ
มากลัวเล็บจิกจังเลย
ก็มัดไปนะคะจริงก็ไม่ได้มัดใส่ถุงแล้วก็ พร้อมที่จะแช่แล้วนะคะให้แช่ที่ช่องฟรีซนะคะบ้านไหนที่มีช่องแช่แข็งให้เข้าช่องแช่แข็ง
อันนี้ก็ทำ หนูลองเอาปีโป้มาใส่ด้วย
เอามีปิโป้ด้วยอันนี้ระวังตรงนี้นะคะทีนี้ระยะเวลาในการรอนี้แนะนำกี่ยังไงฮะ
มัน
1 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงค่ะแต่ว่าค่อยๆเดินมาดูนะทุกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเดินมาดู
อ๋อ มันต้องแข็งโป๊กไหมหรือว่า
ไม่ค่ะเอาให้แบบ
ให้ข้างนอกมันแข็งเฉยๆ
ให้ข้างนอกมันแข็งเฉยๆข้างในถ้าเกิดเมื่อวานน่ะหนูลองทำไปแล้วนะของกายอ่ะเขาเป็นน้ำแต่ของหนูข้างในเนี่ยแบบ
เป็นเกล็ดหิมะ
เป็นเกล็ดน้ำแข็งอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเราตั้งใจจะเอาสักประมาณ
เกล็ดน้ำแข็ง
เกล็ดน้ำแข็งประมาณกี่นาทีเดี๋ยวอีกชั่วโมงเรามาดูดีกว่านะโอเคนะตอนนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ
ยังไม่แข็ง
เรามาเช็คกันหน่อยได้ไหม
ยัง
เป็นไงฮะมันแข็งหรือยังฮะ
มันแข็งตรงเป็นบางๆค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ดีค่ะงั้นเดี๋ยวต้องพักอีกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยว รอปั่นจักรยานเสร็จแล้วมาดูอีกทีน่าจะได้พอดีค่ะ
มาดูอีกทีหนึ่งนะผ่านมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะ
เมื่อกี้ไปปั่นจักรยาน
ประมาณนี้ ไปปั่นจักรยานมาในคลิปที่แล้วนะฮะ
เปิดเลยกัน
อ่ะ
มาว่ามัน
ของกายไลฟ์สวยมากอะ
หนู
ไหนไหนไหนอันนี้ของใคร
อันนี้ของหนูอยู่ข้างนอก
อันนี้ของหนูเหรอ
ของหนูเป็น
ไม่ใช่แข็งหมดแล้วเหรอ
หมด
แข็งหมดแล้ว
ไม่
ไม่แน่ไม่แน่อ่ะลองแคลกออกมาดูดีกว่ามา
ถ้าแข็งไม่ต้อง
ไม้จิ้มฟัน
ต้อง ตัดหนังยางออก
ต้องทำยังไงฮะเอามีดมาตัดดีกว่า
นี่จิ้มไปเลย
มีด
อุ้ย
โอ้
เอ้ย
เอออุ้ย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 มีน้ำอยู่จริงด้วยกินได้จริงป่ะ
นี่มีน้ำอยู่
เดี๋ยวกายมัน
กินได้กินได้
ต้องเจาะรูไหม
นี่
ของ
หยุดหยุดหยุดมือ
หนูมีลายด้วยอ่ะ
ของกายมีลายด้วย
เหมือนจะรั่ว
อุ้ย
ว้ายรั่ว
ข้างล่าง
กายรั่วเหรอ
แม่น้ำปิ้นออกมา
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแสดงว่ามันอุ้ยแต่ว่ามันน่ากินมากเลย
ของหนูก็
มือล้างมือยังเนี่ย
นะ
ลองแล้ว
ล้างแล้ว
โอ้
มาค่ะเจาะเป็นรูให้หน่อย
มันรั่วจากตรงนี้
โหกินได้จริงเปล่า ฮะกินได้จริงไหม
จริงแต่ว่าต้องเจาะรูก่อน
เอาหลอดมาไหมเอาหลอดมาดีกว่าไหม
หนูรั่วข้างล่างนิดนึง
เอาล่วงล่างเงี้ยเหรอฮะโอ้โห
ดูเหมือนจะรูเล็กๆเพราะว่า
ของหนูรั่วข้างบนไม่ใช่รั่วข้างล่าง
เจาะรู
ของกายรั่วตรงนี้เลย
กินไหม ฮะอ๋อโอ้โหกินได้จริงโอ้โห
เอ้ย
กินได้จริงอ่ะ
เกสน้ำแข็งมันหนาไปอ่ะ
ไหนดูได้เลย ได้ละได้ยัง
นี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ
ถ้าเอาไม่ออกนะ
้
แป๊บนึงนะ
เอาอะไรเนี่ยออกแล้วเนี่ยเจาะมันจะออกแล้ว
ใช้ช้อนเลย
น้ำแข็งลึกหนามาก
โอ้โห
แล้วนี่นะ
อย่าเพิ่ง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 ทำ
จบแล้วทำไมกันไม่เอาหลอดเสือ
อย่าเพิ่งทำพัง
โอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วม
ดูดนะฮะนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหมีน้ำจริงป่ะ
นี่
ฮะ
ป๊ามันแตกแล้ว
ไม่ได้เป่า
ดูดน้ำได้จริงป่ะฮะ
หนูน้ำได้จริง
ตุด
โอ้กินจริงด้วยฮะโอ้โห
ค่ะ
<laughs> มันอร่อยไหมจริงๆมันก็คือน้ำเปล่าถูกปะ
นี่นะ
แต่
ใช่
มันเย็นๆค่ะ
ฮะ มันก็สนุกกว่าที่จะกินน้ำเป็นอย่างนี้จริงป่ะมามะ
ใช่
ของหนู
ฮะเอาน้ำรั่วหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
ของหนูเป็นแก้วเลยอ่ะ
โอ้ นี่ใส่น้ำได้แต่มันรั่วเนาะเสียดายอ่ะไหนโอ้โหดูดิโอ้โหนั่น่
ใช่ค่ะ นี
นี่ของหนูเป็นงี้
มีน้ำแข็งในนี้ อย่างนี้
ป้า
ตอนนี้คลิปนี้นะมันก็สนุกอยู่แล้วแต่ว่าป้าว่าถ้าเราค่อยๆคิดหาวิธีทำมันเป็นแก้วจริงๆจะได้ไหม
ต้องให้มันหนากว่านี้อ่ะ
ต้องให้หน่อย
ไม่อย่างนี้ก็ได้แล้วเจาะหาทางเทน้ำทิ้งอย่างเงี้ยเหมือนกันเห็นป่ะ ก็เป็นแก้วได้แล้วเรามาใส่แบบพวกน้ำอร่อยๆนะ
น้ำแบบสไปซ์โฮกอย่างเงี้ย
น้ำแดงน้ำอะไรอย่างงี้เนาะน่าจะสนุกเนาะ
น่าจะได้น่าจะได้
ก็จริงๆมันไม่ยากเลยนะฮะก็ใครที่ดูอยู่สามารถเอาไปเล่นได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
หลอดแก้วค่ะ
แค่มีลูกโป่งเฉยๆเนาะ
นี่จริงๆต้องบอกว่ามันวิธีการเหมือนจำได้ไหมเราเคยไปกิน
แค่มันจะเลอะเทอะง่าย
ไปพักที่โรงแรมที่ญี่ปุ่นที่หนึ่งแล้วเขาเสิร์ฟมาซูชิแล้วมีแก้วครอบ
อ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อ
หลักการวิธีการทำก็คงเป็นประมาณ
นานละนานละอ่ะโอเคงั้นวันนี้ก็ขอเด็กๆเล่นก่อนนะฮะโหสนุกขนาดนี้ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะพยายามหาวิธีทำให้มันเป็นชามเป็นแก้วเนาะ
ใช่
นะแล้วใส่น้ำอร่อยๆโอเคไหมเกส
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่หลอกคนอื่นเป็นแก้วแตกได้เลย
<laughs> แก้วแตก